หน้าร้อนนี้นะครับ มีคนสนใจนะครับ อยากจะใช้สบู่ระงับกายรีเฟรชของเรานะครับ แล้วก็เป็นสูตรทดลองของเรานะครับแล้วจะซื้อช่องทางเนี่ยค่ะ ก็ซื้อในแอปส้มกับแอปน้ำเงินนะครับ ก็จะมีเซตนี้จำหน่ายอยู่นะครับ ตอนนี้
แล้วก็สำหรับแอปส้มนะครับ นี่เลยนะครับ เข้าไปพิกัดนี้นะครับ ชื่อร้านครับ นี่ สเปรย์ระงับกลิ่นกายรีเฟรชครับ เข้าไปตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปกดสั่งกันได้เลยครับ ส่วนแอปน้ำเงินนะครับ ก็ใช้ชื่อเดียวกันครับ ก็คือนี่เลยสเปรย์ระงับกลิ่นกายรีเฟรชครับ ชื่อเดียวกันเลยครับ
ถ้าเป็นคนที่ใช้งานเป็นประจำครับดับกลิ่นกายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ต้องการเป็นเซตนี้สเปรย์ขวดจริงครับ กับสบู่ tester นะครับ ลักษณะนี้สามารถสั่งผ่านช่องทางแอปดำแอปส้ม และแอปน้ำเงินได้เลยครับ
ขั้นแรกนะครับเข้ามาตรงโปรไฟล์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้ามารูปของไอคอนที่เขียนที่เป็นตะกร้านะครับ กดเข้ามาครับ เมื่อกดเข้ามาก็จะเจอนี่ครับ ก็คือสินค้าของทางร้านนั่นเองครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ที่เป็นรูปแบบนี้นะครับ กดเข้ารูปไปเลยครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดเพิ่มรถเข็นครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ เป็นเซ็ตร้อยเก้าสิบเก้าครับ หลังจากนั้น